เรื่องนี้ครับ
อยู่ในท่ามกลางอะไร
เรื่องนี้ท่ามกลางมรสุมใหญ่ฮะ <laughs> The Wicked Game นี้เกมรักลวงเนี่ยนะครับก็โหเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆหนึ่งเรื่อง
ฝั่งไหนนะเราอะ
อะไรนะฮะ
เราอยู่ฝั่งไหนนะ
ผมฝั่งคนดีครับ
จริงป่ะ
คือก็จะมีคนดีกับคนไม่ดี
เออ
ผมอยู่ฝั่งคนดีครับ
ดีแบบไหน
ดีแบบดีมากๆครับ
เออ
ก็เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ ใครที่ได้เห็นตัวอย่างไปแล้วนะครับ จะมีฉากที่ผมกดหัวออฟโรดลงนั้น นั่นคือเขาเรียกว่าการทักทาย
โอ้โห
เรียกว่าการทักทายนะครับ
แปลกๆนะ
ใช่ครับ
แต่โมบอกว่าเราเป็นไบโพล่า
เป็นไบโพล่าเรื่องนี้
จริง
ใครครับ
โมมนชนก
เขาอยู่ไหน
เขาอยู่ข้างหลังนี่แหละ
เราร้ายแบบไบโพล่าจริงหรือเปล่า
เออ
ไม่ขนาดนั้นนะไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น คือผมต้องบอกก่อนว่าการเราร้ายเนี่ยมันก็จะมีที่มาที่ไปของมันด้วยอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะแบบจะขึ้นโมโหอะไรอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่
อยู่กับนางนานไหมตัวละครนี้
อะไรนะฮะ
อยู่กับนางนานไหมตัวละครนี้
ตลอดครับ ก็จะอยู่ด้วยกันตลอดก็จะมีผมมีพ่อมีพี่โมมีออฟโรดเนี่ยที่จะคอยแบบฟาดฟันกันอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเหมือนที่บอกไปเนาะคือ ครอบครัวนี้ธนาเวทนี้เนี่ยใครที่ไม่เข้มแข็งใครที่
ออนแอร์
อ่อนแอเนี่ยก็ต้องแพ้ไปต้องออกไปเลย นั่นคือจุดอ่อนของตระกูล
เออ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีระดับความร้ายของมันระดับของการที่มันจะ วางแผนว่าจะทำยังไงเนี่ยมันจะเริ่มมาตั้งแต่0ไปจนถึง100เลยก็เลยไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยพลาดในแต่ละ EP
ติดกับบ้านปะเนี่ย
อะไรนะฮะ
ติดกับบ้านไหม
อารมณ์กลับบ้านไหม เอาอารมณ์แบบเอา character กลับบ้านเลย
character อ่ะ
ไม่มีครับ ผมก็จะเป็นคนที่แบบคือผมยังโชคดีผมคัดได้ คือตอนแรกก็กลัวเหมือนกัน พออ่านบทปุ๊บพอไปลองเล่นดูแล้วมันบทมันค่อนข้างแบบ dark dark หน่อยอย่างเงี้ย ก็กลัวว่าจะติดไหมแต่พอเอาเข้าจริงแล้วมันไม่ได้ติดเลย ยิ่งต้องบอกเลยว่าคิวแรกนะครับคิวแรกของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเขาทำกับผมแบบว่าเอาทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นในซีรีส์เนี่ยตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนจบ เอาไปรวมของผมไว้อยู่ในซีนแรกเอาในคิวแรก คิวแรกที่ทุกคนเห็นนะครับ ที่จะเห็นอยู่มันจะเป็นบ้าน ถ้าใครได้ดูในบ้านเจด นั่นคือคิวแรกของผม บ้านเจดนี่จะเป็นสีดำๆอาจจะบอกไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ผมจะกลับไปที่บ้าน แล้วก็จะไปแบบว่า attack กับที่นั่น นั่นคือคิวแรกของผม
ก็คือทุกอย่างในคิวแรก
ใช่ครับ
งั้นเล่าตอนจบเลยดีกว่า
เออ
<laughs> ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้ เพราะว่าต้องบอกว่า โอ้โหเรื่องนี้คือมีอะไรที่มันคาดเดาไม่ได้ค่อนข้างเยอะมากๆ
รอชมในหนัง
ครับ
แต่วันเกิดล่าสุดเป็นไงบ้าง
โอ้โหก็ผมไปจัดกับแฟนคลับมาครับก็สนุกดีก็มีร้องเพลงมีเล่นกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ happy ครับ
มีปีนป่ายด้วย
ปีนป่าย
หาย
ผมก็ไปตาม feel ครับคือตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงเพลงร็อกแล้วมันก็เป็นเมดเล่รวมกันมาประมาณ 5-6 เพลงเลยครับแล้วก็เห็นทุกคน enjoy แล้วเห็นทุกคนสนุกแล้วเราก็ปีนขึ้นไปร้องแล้วก็เห็นทุกคนก็สนุกดีครับ
แต่คุณไปโฟกัสหุ่นเรามากกว่าเนาะ
เราชอบถอดอ่ะ
ก็ไม่ได้ถอดถึงขั้นขนาดนั้น
และเห็นว่าวันนี้จะถอดด้วย
ว้า
อะไรครับ
ไม่มี แต่ออฟโรต้าอู่ไม่แน่
แน่
อะไรนะฮะ
มีอะไรให้ตัวเองไหมครับ
วันนี้อาจจะไม่แต่จะต้องไปดูในซีรีส์ดีกว่า
มีของขวัญให้ตัวเองไหมครับปีนี้ตรง
ก็ต้องรอดูในวันดีกว่าเลยครับก็ไม่รู้ว่าจะ ได้อะไรอะไรเงี้ยเพราะเราก็มองไว้อยู่ชิ้นสองชิ้นนี่แหละแต่ว่าก็รอดูวันก่อนเลยครับ
ๆชาวเน็ตฝากถามเราอยากได้อะไรคะชาวเน็ต
ชาวเน็ตให้
ชาวเน็ต
ชาวเน็ตฝากถาม
ว่าอยากได้อะไร
แค่ขอแค่ติดตาม The Wicked Game แค่นี้ก็พอแล้วครับผมเพราะว่าวันที่
โอ้
27 กันยายนนี้ก็จะออน EP 1 ด้วยนะครับแล้วตรงกับวันเกิดของผมด้วยใช่ครับก็เลยแบบถ้าจะขอได้หนึ่งอย่างก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกๆคนดีกว่าแล้วก็ติดตาม The Wicked Game เนี่ยทุกๆ EP เพราะว่าไม่อยากให้พลาดทุก EP เลย
มีอะไรใหญ่ๆอยากได้
มีอะไรใหญ่ๆอยากได้ไหม อะไรดีฮะ
บ้าน
อ๋อ บ้านตอนนี้ก็
พี่คือตัวใหญ่ไหม
บ้านตอนนี้ก็เราก็ได้มาแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้อยากได้อะไรแล้วสิ่งที่อยากได้ก็คงจะเป็น งานในแต่ละอย่างดีกว่าแล้วเราก็คงจะเป็นงานที่มันจะเป็นโปรเจกต์ที่มัน ทำแล้วมันจะ มีคุณค่ากับเราอะไรเงี้ยอย่างเรื่องนี้ก็เป็นโปรเจกต์สำคัญหนึ่งเรื่องเลยที่เราทุ่มเทอย่างเต็มที่เลยอะไรเงี้ยครับ
ตรงพี่ขออนุญาตถามก่อนหน้านี้ เบสเขาออกมาพูดว่าแบบเป็นสายเปย์แฟนเก่าแล้วคนก็โยงไปที่เรา เรารู้สึกยังไง
หมายถึงยังไงนะครับ
เหมือนก่อนหน้านี้เบสออกมาพูดว่าแบบเป็นสายเปย์แฟนเก่าอะไรแบบนี้คนก็เลยโยงมาที่ชื่อเรา
รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง ผมไม่ได้ตามเลยแต่ถ้าพูดถึงความรู้สึกผมว่าการเปย์กันอะไรเงี้ยมันก็คงจะเป็นสิ่งที่แต่ละคู่เนาะมันก็คงไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับเพราะว่า คือเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคู่นั้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ผมว่าการจะใครเปย์ใครอะไรเงี้ยก็คงจะเป็นสิทธิ์ของคนคนนั้นอะไรเงี้ยครับ
เขาเป็นคนแบบนั้นจริง
คือจริงๆเขาเป็นคนอย่างนั้นนะเขาเป็นคนที่แบบให้เขาก็ให้เต็มที่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น เขาเป็นคนที่แบบคือเขาเป็นคนเก่งเขาเป็นคนเก่งมากๆแล้วก็ถ้าในวันที่เขาแบบว่าเฮ้ยเขาให้อย่างเต็มที่
พอมันเป็นเนี่ยหลายหลายคนแบบมันมีทั้งแง่ดีไม่ดีคนก็มองว่าอุ้ยทำไมแบบว่าเราผู้หญิงเลอะไรแบบนี้
คือผมว่า มันก็พูดยากในระยะเวลานั้นหนึ่งครับในแต่ละคู่มันก็ไม่เหมือนกันในช่วงเวลานั้นคือทุกคนก็อาจจะไม่ได้แบบมาอยู่ในช่วงเวลานั้นที่มันเกิดขึ้นในแต่ละความรู้สึกนั้นอย่างนี้ดีกว่าเลยครับ
วันนี้ก็ยังโสดอยู่
ตอนนี้ก็จะเป็นทำงานเป็นหลักเลยเลยครับ
ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ
ก็โอ้โหก็จะเน้นทำงานเลยครับคือตอนนี้ก็
จีบได้ไหม
พี่จะจีบผมเหรอ
เออ เขามีชาวเน็ตถามมาจีบได้ไหม
ชาวเด็ก
ชาวเน็ตอีกแล้วเหรอ
ชาวเน็ตถามว่าจีบได้ไหมคะ
ชาวเน็ตไหนเนี่ย
นี่ตรงนี้ใครเป็นสเปคตรงนี้ทั้งหมดใครเป็นสเปค
เออ
ตรงนี้เหรอครับ
ตรงนี้ชาวเน็ตถามมา
เออ ชาวเน็ตถามมา
ใครเป็นชาวเน็ตถามใครเป็นสเปคสุดตรงเนี้ย
เสื้อชมพูดีกว่า
ดูเป็น
ชอบผู้หญิงผมยาวอ่ะ
เอาจริงๆเนี่ย ตอบหรือยัง
ชอบผู้หญิงผมยาวชอบพี่แจ๊คอ่ะ
สเปค
สเปคต้องผมทองเหรอคะผู้หญิง
ไม่จริงๆสเปคไม่ได้มีตายตัวจริงๆไม่ได้มีตายตัวครับจริงๆก็มันก็ปล่อยให้เป็นช่วงเวลาของมันเนาะในวันที่ เมื่อถึงเวลาผมว่ามันก็คงจะเป็นอย่างนั้น
โอเคไหม
โอเค
ถ่ายที่ตรงนั้น